ลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้มีดาวอังคารครองตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่ ส่งผลให้มีข่าวดีนำไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยมาก แล้วจะได้จากช่องทางไหนเรามาดูแบบดาวกระทบดาวและวันเกิด แม่นยำชัดเจนแบบสุดๆกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกตเทวามาแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ เพราะหนึ่งราศีนี้จะได้ไปต่อกับดาวอังคารครับ ที่ได้โคจรตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์อยู่อีก 45 วันครับ ถึงวันที่ 16 มีนาคมครับ ตามหลักโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า มหาอุดอังคารสำราญใจ จะโตใหญ่ปรากฏด้วยยศถาทรัพย์สินเงินทองมองมูลเพิ่มพูนมา บุตรภรรยามากสิ้นที่ดินแดนครับ โอ้โห เป็นไงครับ อังคารเป็นมหาอุดทำให้มีทรัพย์สินเพิ่มเติมมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดินบุตรภรรยามีความสุข นี่แหละครับ ชาวพฤษภได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าดาวอังคารครับ มาจากเรือนภพปัตตนิไปอยู่ในภพสุภะ สุภะก็แปลว่าความสำเร็จ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาอุปถัมภ์ ดาวอังคารเป็นตัวแทนของการกล้าแข็งขยัน แสดงว่าช่วงนี้ถ้าเรายิ่งขยัน เราจะสำเร็จ เราจะรวยมากครับ เลยจัดเจาะลึกให้เลย และภพปัตตนินอกจากหมายถึงแฟนคนรักแล้วเนี่ย ยังหมายถึงหุ้นส่วน ยังหมายถึงลูกค้า เพราะนั้นชาวราศีพฤษภถ้าช่วงนี้ทำงานต้องติดต่อพบปะเจรจาต้องมีลูกค้านะ จากนี้ไปจะมาอีกเยอะครับ บอกเลยครับมาแบบถล่มทลาย เลยต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนำไปสู่ความร่ำรวยครับแหมอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ภาพรวมดาวจรน่ะดูดีครับ เห็นไหมใครๆก็ทายได้ครับ แต่ประเด็นคือจะได้มากได้น้อยได้จากช่องทางไหนขึ้นอยู่กับ ดาวตอนเกิด3ข้อดังนี้ครับ ข้อแรกครับ ขึ้นอยู่กับวันที่เกิดครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธครับ เพราะมีผลต่อทักษะ ทักษะเป็นอะไรก็จะต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น ก็ทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้มากมายเลยนะครับ ตรงนี้ ข้อที่2ครับ ต้องไปผูกดวงมาเลยนะครับ แล้วดูว่าดาวอังคารตอนเกิดครับ อยู่ราศีอะไรเรือนภพอะไร แล้วผูกตามเว็บไซต์ตามอินเทอร์เน็ต Google ได้หมดเลยนะครับ ถ้าดาวอังคารเลข3เราไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นสีแดงครับ ก็มีสิทธิ์จะได้น้อยครับ เพราะไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศครับ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็มีแววจะได้อะไรดีๆเยอะนะครับ ต่อมาครับข้อ3ครับ ดูดาวอังคารจรมาครับ ที่เป็นมหาอุดเนี่ยไปเจอดาวอะไรในพื้นดวงเกิด ก็จะมีตั้งแต่ดาวอาทิตย์ถึงดาวมฤตยูครับ ก็ยิ่งแม่นยำหรือยิ่งโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้น โฟกัสถูกจุดทำถูกจุดมันก็รวยเร็วไงรวยง่ายไงครับ นี่แหละครับที่อาจารย์อยากจะมาบอกแบบเจาะลึกแบบละเอียดเลย ช่องอาจารย์เกตเทวาช่องเดียวเพราะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆมาฟังกันเยอะๆได้เลยครับ ละเอียดมากครับ อาจารย์จะเริ่มที่ตามวันเกิดก่อนครับ เช่นเกิดลัคนาราศีพฤษภเกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็คือ6โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59 เช้าวันจันทร์นั่นเองนะครับ เปิดมาก็แหลมเลยครับ แจ่มเลย ดาวอังคารเป็นเดชตามทักษา ปัตตานีเป็นเดชเป็นเดชอยู่ในภพสุภะโอ้โหนี่ดีงามมากเลยนะครับจะพบความสำเร็จความสุขความเจริญได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ได้ลูกค้ารายใหญ่ก็ได้ถ้าปัตตานีแปลว่าลูกค้าเป็นเดชก็ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ามีกำลังซื้อซื้อทีซื้อเยอะซื้อมากเห็นไหมลุยเลยหรือเดชเราจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่ดีช่วงนี้ช่วงเวลาที่คุณขยันมากๆขยันให้สุดๆสุดลื่นขึ้นประตูไปเลยเพราะยิ่งขยันยิ่งสุภะสุภะคือความเจริญความสำเร็จความร่ำรวยนั่นเองเห็นไหมลุยเลยเพราะฉะนั้นใครเกิดวันอาทิตย์ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาชาวพฤษภเกิดวันจันทร์ครับวันจันทร์ก็คือ เช้าก็คือ6 โมงเช้าวันจันทร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอังคารนะครับดาวอังคารเป็นอายุตามทักษะครับ อายุก็หมายความว่าเราต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงพออายุเราแข็งแรงเราไปลงมือทำงานก็จะประสบความสำเร็จก็อยู่ในภพสุภะหรือ2ต้องไปดีลเกี่ยวกับคนมีอายุครับ ก็จะยิ่งดีกับเรา ผู้หลักผู้ใหญ่งานที่ต้องติดต่อพูดคุย เจรจาค้าขายกับคนอายุมากกว่าจะดีมากหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ healthy ไง อาหารเสริมบำบัดดูแลรักษาโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ เนี่ยได้หมดเลยฟิตเนสออกกำลังกายศัลยกรรมความงาม ดีหมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครทำตรงนี้ตรงๆเลยก็เอาไปใช้แต่ถ้าทางอ้อมก็คือประยุกต์เช่นไปคุยกับลูกค้าไปทำอะไรมาหน้าตาดีดูสดใสดูอ่อนกว่าวัยนี่นะครับเขาก็จะชอบเราเปิดใจเราก็คุยแล้วก็ประสบความสำเร็จ นี่คือทางอ้อมครับนะนำไปโฟกัสนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับคนวันจันทร์จะได้สำเร็จจะได้รวยไปโฟกัสเรื่องอายุเรื่องสุขภาพเยอะๆเรื่องคนมีอายุเยอะๆนะครับ คนวันจันทร์ถึงจะรวยจากตรงนี้นะครับ ประยุกต์ใช้ได้นะ ต่อมาเป็นวันอังคารครับวันอังคารคือ6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:09 เช้าวันพุธครับ อังคารเป็นบริวารครับ ก็เกิดวันอังคารดาวอังคารนะก็แปลว่าต้องทำเองลุยเองไปเลยช่วงนี้ทำเองจะประสบความสำเร็จไม่ต้องพึ่งพาใครเลยถ้าเราไม่มีทีมงานไม่มีลูกน้องนะมีแต่ตัวเราเองเนี่ยเราไปทำนะครับอันนี้จะสำเร็จจะร่ำรวยมากแต่ถามว่าเหนื่อยมากมันก็ต้องเหนื่อยมากสิเพราะเราทำเองไม่เหมือนวันอาทิตย์เป็นเดย์จะสั่งคนอื่นทำแล้วสำเร็จก็ได้นะครับแต่ถ้ามีลูกน้องเป็นเจ้าของกิจการมีลูกน้องอ้าวกระจายงานเลยไปทำเลยไปทำเลยนะงานมีกี่งาน10 งาน20 งาน100 งานจะมีงานมาเยอะ หรือจะได้บริวารใหม่ที่ดีมีความสามารถเก่งและออกไปทำงานหาเงินได้ในช่วง5 กุมภาพันธ์ถึง6 มีนาอันนี้ก็ลุยเลยนะครับหรือถ้างานเราเนี่ยยิ่งไปดีลไปเจรจาติดต่อกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่าเป็นประเภท น้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงโอ้โหอันนี้ก็จะดีมากครับ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จและร่ำรวยเห็นไหมแต่ก็ต้องบอกเลยว่าบริวารเนี่ยถ้าถามว่าจะได้มากไหมเนี่ยถ้าเทียบกับเดชกับสีมูลละเนี่ย ตรงนั้นได้เยอะกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเรามาฟังและเราทำมากกว่าคนอื่นเป็น2 เท่า 3 เท่าเช่นเกิด ลัคนาราศีพฤษภวันอังคารเหมือนกันแต่มาฟังช่องอาจารย์เกศเทวาแล้วรู้ไงอ๋อต้องทำมากกว่าคนอื่นถึงจะได้เราได้มากกว่าเลยคนวันอังคารเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำอะไรมากชิวๆก็ได้แค่นิดเดียวนะครับเห็นไหมเพราะนั้นลุยเลยนะครับ ต่อมาเกิดวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันคือเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะ4 ทุ่มวันพุธไม่ใช่นะครับ อังคารเป็นกาลกินีครับแต่อย่าเพิ่งตกใจเสียใจไปนะครับ กาลกินีไปอยู่ในเรือนที่ดีเนี่ยยังให้ผลดีกับเราได้เพียงแต่ว่าการที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยเราจะต้องทำมากกว่าคนอื่นหนักกว่าคนอื่นเช่นคนอื่นก็ทำ2 ครั้งเสร็จกลับบ้านนอนได้เงินของเราต้องเป็น3 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งช่วงนี้ก็ต้องทำนะเพราะอยู่ในภพสุภะและเทคนิคการทำคือไปทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นครับ ออนไลน์ครับพึ่งออนไลน์เยอะๆหน่อย2ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate รีไซเคิลโซลาร์เซลล์ reuse transform เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือจะเหมาะกับเรามากทำแล้วจะได้ดีครับและยิ่งต้องขยันนะถูกต้องตามกฎหมายด้วยไปต่อได้แน่นอนนะเพราะนั้นรู้ไว้เลยว่ากาลกินีก็มีดีได้สำหรับอาจารย์เกตเทวานะเพราะอาจารย์เกตเทวาอยู่กับกาลกินีมาแล้วชีวิตก็ยังได้ดิบได้ดีขนาดนี้แล้วทำไมคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะขยันทำตามที่ผมบอกนะรับรองได้ดีอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ หรือจะได้ลูกค้าเป็นประเภทที่แบบ เหมือนไม่ค่อยมีเงินแต่สุดท้ายเงินเพียบเลยก็ได้เพราะดาวปัตตานีเป็นกาลกินีนะครับ ต่อมาครับวันพฤหัสบดีครับเกิด6 โมงเช้าพฤหัสบดีถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์ครับ อังคารเป็นอุตสาหะครับแปลว่ายิ่งเราขยันยิ่งเรามีความเพียรพยายามมานะทรหดอดทนเราจะสำเร็จหรือจะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะ ปัตตานีก็คืออะไรคนรักคู่ครองหุ้นส่วน ลูกค้า partner อะไรต่างๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเราพยายามสรรหามาเจอกันเห็นไหมก็ลุยเลย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก เห็นแล้วครับว่ามันจะได้เงินได้ทองแต่อันนี้บอกเลยว่าต้องเหนื่อย ลากเลือดทรหดอดทนเหมือนกันนะเพราะเป็นอุตสาหะไงเพราะฉะนั้นใครเกิดวันพฤหัสบดีก็จงเข้าใจไว้และขยันตั้งใจทำงานเยอะๆก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ต่อมาเกิดวันศุกร์ครับ6 โมงเช้าวันศุกร์ถึงตี 5:59 เช้าวันเสาร์ครับ โอ้โหดาวอังคารเป็นสีตามทักษะอันนี้แจ่มสุด work สุด best ดีสุดเลยนะครับ เพราะอังคารก็คือความขยัน ยิ่งขยันยิ่งสำเร็จได้ง่ายสำเร็จได้เยอะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ปัตตานีเป็นสีจะได้ลูกค้าดีๆมีกำลังซื้อง่ายๆคุยทีเดียวแล้วจบได้เลยไม่เหมือนวันที่เป็นกาลกินีคือพุธกลางวันอาจจะต้องคุยหลายรอบไงคุยซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆคุยกัน5 รอบ10 รอบถึงจะซื้อส่วนดาวอังคารนี่คือคุยกันรอบ2 รอบอ้าวซื้อเลยตัดสินใจได้อะไรประมาณนี้ครับแต่ละวันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคนมาฟังก็จะเข้าใจแล้วนะครับตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ยินดีด้วยกับคุณวันศุกร์แล้วก็ขยันลุยทำให้เต็มที่ไปเลยก็จะได้มากกว่าคนอื่นที่เกิดวันศุกร์เหมือนกันเพราะไม่ได้ฟังช่องอาจารย์เกตเทวาหรือถ้าใจดีก็แชร์ให้เขาหน่อยครับเป็นธรรมทานครับเราก็จะได้บุญแล้วก็หนุนนำให้สำเร็จเจริญรุ่งเรืองครับ เกิดวันเสาร์กันบ้างครับ6 โมงเช้าวันเสาร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอาทิตย์อังคารเป็นมนตรีโอ้โหมนตรีอยู่ในภพสุภะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์หรือจะได้ลูกค้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกื้อกูลเราซื้อเรารถใหญ่บิ๊กใหญ่ก้อนใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตเห็นไหมได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ตั้งใจขยันลุยทำหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเลยยิ่งเข้าหามากยิ่งได้มากอย่างแน่นอน นะครับจัดไปร่ำรวยยินดีด้วยใครเกิดวันเสาร์คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วต่อมาครับวันสุดท้ายของวันเกิดคือวันพุธกลางคืนครับที่เกิด6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59เช้า วันพฤหัส อย่างเงี้ยสมมติเกิด10 โมงเช้าวันพุธอันนั้นไม่ใช่นะต้องไปดูพุธกลางวันแต่ถ้าเกิด 4 ทุ่มครึ่งของวันพุธเนี่ยแหละพุธกลางคืนของจริงอังคารเป็นมูลละมูลละอยู่ในภพสุภะมูลละคือทรัพย์สินที่ดินเนี่ยแสดงว่ามีเกณฑ์จะ ไปต่อกับ สายทรัพย์สินอสังหาช่วงนี้จะขายดิบขายดีมีคนมาเช่าจะซื้อจะขายจะฝากซื้อฝากขายโดดเด่นมาก นะครับอันนี้ดีหรือสองความขยันของเราจะสร้างมูลค่าให้กับตัวเราก็โชว์เลยว่าเราเก่งอะไรเราถนัดด้านไหนนะครับขยันสุดๆไปเลยเดี๋ยวมีเกณฑ์ได้อัพค่าตัวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นดีหมดเลยหรือลูกค้าน่ะโอ้โหลูกค้าปัตตานีแปลว่าอังคารมันจะเป็นปัตตานีปัตตานีแปลว่าลูกค้าลูกค้าจะมีกำลังเยอะลูกค้ามีมูลค่าลูกค้ามีเงินเต็มเป๋า เพราะฉะนั้นคุยกับเขาดีๆโชว์ศักยภาพเขาจะมาซื้อของที่เรามี เราก็จะร่ำก็จะรวยนะ ลุยอันนี้ดีเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ มูลละมนตรี เดชสีเนี่ยจะได้เยอะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ต้องขยันทำเยอะๆหน่อยนะครับเห็นไหมเริ่มเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตามดาวกระทบดาวกันบ้างครับ ราศีพฤษภมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีมังกรครับโอ้โหอันนี้ อาทิตย์ผิดอังคารครับ มีเกณฑ์จะต้องทะเลาะกันก่อนมีปัญหาหรือแก้ปัญหาก่อนนะครับถึงจะได้ดีถึงจะประสบความสำเร็จอันนี้ก็ต้องเข้าใจก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะดาวตั้งรับเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับและอาทิตย์มาจากเรือนพันธุด้วย พันธุแปลว่าระวังนะบ้านรถที่ดินขับรถดีๆอย่าหัวร้อน อะไรแบบนี้นะแล้วระวังซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วย นะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ถามว่าจะได้ไหมก็ต้องเหนื่อยลากเลือดเลยแหละกว่าจะได้นะครับสำหรับคนมีดาวอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดาวจันทร์ครับตั้งรับครับที่ราศีมังกร โอ้โหพระจันทร์นี่ service บริการและจะประสบความสำเร็จเห็นไหมอังคารกับจันทร์ก็เป็นคู่มิตรคู่เสน่หาอันนี้ดีครับมีเกณฑ์จะได้มากได้เยอะแต่ต้องได้มาจากการ service บริการนะครับที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย แล้วก็เดินทางเข้าสังคม connection จะพารวยอะไรอย่างนี้เลยนะ ไปทำได้เลยนะครับจะดีมาก อันนี้คือเรื่องกับดาวจันทร์ ต่อมาเป็นดาวอังคารครับอ้าวของเดิมก็เป็นมหาอุดจรเป็นอุดนี้ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยอะไรเลยทำใส่เกียร์5เดินหน้าให้เต็มที่ขยันแบบสุดๆงานเงินชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองพองพูนเพิ่มพูนจะมีมานะครับเป็นคนขยันอยู่แล้วขยันต่อสู้ต่อแข่งขันช่วงนี้จะประสบความสำเร็จอังคารมาจะพบปัตตานีอาจจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะลูกค้ารายใหญ่อีกรอบนึงหรือจะหมายถึงคนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะถ้าโสดอย่าไปมีคนอื่นนะถ้ามีคู่แล้วอย่าไปมีอีกนะนี่จะไปกันใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นดาวพุธกันบ้างครับ ดาวพุธสถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดครับ พุธคือการสื่อสารเจรจาติดต่อดาวพุธเป็นดาวการเงินถ้าคนเกิดกลางคืนหมายความว่าช่วงนี้ก็ ขยันพูดขยันคุยขยันสื่อสารเจรจาออนไลน์มีเกณฑ์ได้เงินนะแต่ก็ต้องตรวจสอบหน่อยนะคิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์ลองเอกสารสัญญาผิดพลาดนะเพราะอังคารเจอพุธ นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดตอนกลางวันน่ะดาวพุธจะมาจากเรือน ปุตตะแสดงว่าจะได้จากลูกจากบริวารเนี่ย เยอะเลยหรือโปรเจกต์โครงการงานต่างๆที่จะมีเกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแล้วเราก็ตามทำเลยขยันเลยแล้วจะประสบความสำเร็จแต่ถ้ามันต้องมีปัญหากันก่อนถ้ามันจะต้องแก้ปัญหากันก่อนแล้วถึงจะสำเร็จก็ไม่ต้องแปลกใจเป็นเรื่องปกติเพราะอังคารไปเจอพุธเป็นคู่วิวาทะกันนะครับแต่ให้ขยันต่อลุยต่อก็สำเร็จได้ ต่อมามีดาวพฤหัสบดีตั้งรับครับ พฤหัสบดีกับอังคารนี่เป็นคู่สมพลนะเป็นคู่มิตรกันที่เสริมทำให้ได้มากขึ้น นะและส่วนดาวพฤหัสเนี่ยมาจะพบลาภะด้วยโอ้โหลาภะสุภะหรือจะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคและประสบความสำเร็จหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ทำให้เกิด เงินเกิดทรัพย์เนี่ยทำไปเลยหรือความรู้สติปัญญาช่วงนี้เรามีความรู้อะไรเราปล่อยของเรา present เยอะๆดีหมดเลยครับมีความหมายในทางบวกในทาง plus ในทางเพิ่มขึ้นทวีคูณ พฤหัสมาจากเรือนมรณะแปลว่าได้จากแดนไกลต่างประเทศแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมมือสองอะไรก็ทำไปเลยเห็นไหมดีทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ นั้นใครมีดาวพฤหัสตั้งรับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะมีเกณฑ์ได้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นดาวศุกร์ครับอ้าวดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเรา ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคโอ้โหเดิมดีจรเจอคู่มิตรกันอันนี้รอมานานเลยนะครับ โอ้โหครั้งและปีนี้มีครั้งเดียวด้วยนะที่ดาวอังคารเป็นมหาอุดแสดงว่าจังหวะนี้ต้องฉวยโอกาสนะต้องลงมือทำต้องขยันศุกร์เจออังคารว่ายิ่งเราขยันมากเราก็จะรวยมาก ดาวศุกร์เป็นเทวีโชคก็ต้องให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน service เอาใจดูแลแต่งกายแต่งตัวดีๆพูดจาดีๆด้วยเพราะว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ก็แปลว่าถ้าเราปากหวานเนี่ยเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เห็นไหมต้องทำตามนี้เลยนะ ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ลุยเลยนะดาวตัวเองเป็นก่อเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญตั้งเป้าไว้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนที่พูดมาเนี่ยคือคุณ เกิด ตอนกลางคืนนะครับแต่ถ้าเกิดตอนกลางวันดาวศุกร์จะมาจากภพ อลิสุภะแปลว่าแก้ปัญหาและจะประสบความสำเร็จก็ไม่ต้องกลัวตรงนี้มีปัญหามาที่แก้แน่นอนแต่เป็นดาวคู่มิตรก็คือแก้ได้ครับมีคนมาช่วยครับลุมมาช่วยเราเลยกรูกันมาเลยเราก็สำเร็จไงครับนะยินดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นดาวเสาร์ล่ะครับอันนี้จะหนังคนละม้วนเลยนะ เสาร์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูครับ เสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรกำเริบวุ่นวายครับเพราะนั้นระวังมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดจะได้อะไรมาจะสำเร็จสักทีหนึ่งโอ้โหต้อง ทรหดอดทนอึดถึกทนเนี่ย คือเราเลยนะครับ หรือบางครั้งก็ระวังอุบัติเหตุซุ่มซ่ามหน่อย อะไรแบบนี้ระวังทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับลูกค้าทะเลาะกับคนรักหรืออีกความหมายหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ลูกค้าจะมีปัญหา มาให้เราโซให้เราแก้ปัญหา และปรากฏว่าเราแก้ได้เพราะอยู่ในภพสุภะภพที่ดีแล้วแก้ได้เสร็จก็เงินทองก็ไหลตามมาเขาก็เชื่อถือเราโอ้โหทีนี้แหละร่ำรวยมหาศาลเลยก็ได้เหมือนกันนะหรือใครที่ทำเป็นหมอผ่าตัดทำศัลยกรรมความงามโอ้โหช่วงนี้มีเข้ามาจุกๆเลยมีงานเข้ามาเยอะก็รวยนะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ระวังตัวเองหน่อยซุ่มซ่ามอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับหรือคู่จะเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะครับนะเราอธิบายครบเลยนะครับ ต่อมาครับ เป็นดาวราหูสถิตครับกับ ดาวอังคารครับอังคารราหูคู่ธาตุลมนะครับแปลว่า ช่วงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนี้อย่าอยู่ติดที่มากนักนะครับพัดเหมือนลมไปเรื่อยๆหรือทำบุญด้วยพัดลมในช่วงนี้จะขึ้นมากก็ได้เหมือนกันนะครับ ราหูมาจากเรือนกรรมะการงานก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า งานเราจะมีเข้ามามากมีเข้ามาเยอะให้ขยันมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานจะประสบความสำเร็จแล้วก็ บวกกับราหูคือออนไลน์จะทำภาคออนไลน์เยอะๆหน่อยจะดีทำภาคกลางคืนด้วยเห็นไหมราหูเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาน่าอย่างเกณฑ์ยศที่ถึงจะมีให้ดีใจก็โลดโผนบู๊เต็มที่เหนื่อยแต่สำเร็จผลตอบแทนมากมายเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยครับเห็นไหมทำตามนี้สิครับเราจะได้ดิบได้ดีครับทำตามดาวนะครับ นะใกล้จะจบแล้วครับดาวเกตครับเป็นราศีมังกรครับ นี่มันเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตอยู่ในภพสุภาพนี่เป็นคนเซนส์แรงอยู่แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วพอดาวอังคารมาเสริมก็แปลว่ายิ่งขยัน เทพยิ่งชอบลุยเลยนะครับหรือจะเกิดปาฏิหาริย์ก็ได้หรือไปบนบานศาลกล่าวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเทพนักรบครับโดยพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์หรือใครที่ทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้จะได้ผลดีหรือช่วงนี้มีประมูลแข่งขันอะไรต่างๆหรือเป็นนักกีฬานะถ้าเป็นลงแข่งช่วงนี้ชนะครับ นะนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับหรือจะไปมูไปไหว้พระเสริมดวงไหว้เทพอะไรอย่างเงี้ยนะไปบวชถือศีลวันสองวันอะไรได้หมดเลยนะแล้วมาทำมาหากินหรือยิ่งขยันก็ยิ่งรวยได้หมดนะครับตรงนี้ สุดท้ายแล้วครับร่วมกับดาวมฤตยูครับ มฤตยูก็หมายถึง ดาวที่สื่อถึง ไฮเทคเทคโนโลยีคิดนอกกรอบความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ยถ้าใครทำแนวเนี้ยบวกออนไลน์ไปด้วยสร้างสรรค์ด้วยไม่เหมือนชาวบ้านด้วยแตกต่างด้วยว่องไวด้วยอันเนี้ย มีสิทธิ์จะร่ำรวยมากมายเลยนะครับแต่ถ้าทำอะไรแบบเก่าๆ traditional ดั้งเดิมอืดอาดยืดยาดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้อดแน่นอน นะครับ บอกเลยนะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ให้ไว้ครบเลยนะทั้งวันเกิดทั้งดาวกระทบดาวก็หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้เป็นแนวทางไปสู่ความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับแต่ถ้าใครอยากดูแม่นๆละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะครับ add ไลน์ @เกเทวาถ้าทำตามที่ไลน์บอกได้ดูภายในวันที่จอมาได้เลยนะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับอยากจะให้ทุกท่านไปฟังต่อนะครับอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีบูชาติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรไปฟังต่อครับหรืออยากจะกด Super Thanks กดขอบคุณให้อาจารย์เกเทวาเป็นกำลังใจให้ก็ไปฟังต่อแล้วจะมีวิธีบอกแบบละเอียดเลยนะครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ